ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่เอาใจสาย H กันอีกคันนะคะ คันนี้เป็น Honda City 1.5S นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันเข้าใหม่ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของกันนะ รายได้ 12,000 บาท บวกบวกบวกขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวได้เลย อยู่จังหวัดอะไรพิมพ์บอกได้นะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำความรู้จักคันนี้กันนะคะ Honda City เครื่อง 1,500 นะคะ ตัว S คันนี้นะคะ จะบอกว่าของแถมเยอะทุกคนนะคะ จอทัชสกรีนลงแม็กยางใหม่มาสวยๆให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าคันนี้นะนี่ เป็นรถปี 16 กระจังหน้าเท่ๆ เครื่อง 1,500 ซีซี ไฟตัดหมอกด้านล่าง ยางโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธนะคะ เป็นยางปีใหม่คุณภาพดี ได้ล้อแม็กสวยๆด้วย กระจกด้านข้างค่ะ ปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้าง มือจับสีเดียวกับตัวรถด้วยค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ น้องก็เป็นรถ4ประตูสีดำนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ เข้ากับทุกรุ่นทุกวัยเลยนะคะ นี่ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 2 ตำแหน่งค่ะ คิ้วโครเมียมมาให้ครบนะคะ แล้วก็ City iVTEC ตรงรุ่นเลยค่ะ นี่มีกล้องหลังมาให้ด้วย 1 ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายนะคะ ดูห้อง สัมภาระกัน นี่นะคะ เปิดตรงไหนนะ นะคะ นี่สไตล์ของ City นะ ที่เปิดเขาจะอยู่ตรงนี้เลย แต่ละคันนะคะตำแหน่งปุ่มเปิดจะอยู่คนละที่กันนะคะ มาดูกันสำหรับคันนี้ นี่นะคะ ภายในนะคะได้พื้นที่แบบโปร่งโล่งสบาย สวยๆเลยนะคะ สะอาดวางของได้เยอะๆนะคะ ด้านล่างก็จะใส่นะคะ แม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่ไว้ให้นะคะ นี่ยางอะไหล่ใส่ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวพลอยใส่แม่แรงให้เพิ่มเติมนะจ๊ะ เอาล่ะนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็น อีกหนึ่งคันนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เบาะภายในนะคะ ได้เบาะหนังสีดำแบบนี้เลย ฉ่ำๆนะคะ นั่งกันได้สบายเลย ที่นั่งนะคะของคนขับก็เป็นชุดเบาะเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ได้ถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้ามาให้นะคะ เป็นรถปี 2016 นะคะ คันนี้ก็จะมี Econ Mode มาให้กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับองศานะคะ ให้เรานะคะได้มองเห็นกันแบบสบายตาได้เลยนะคะ ตรงกลางนะคะที่เห็นเด่นชัดคือจอที่เป็นจอทัชสกรีนนะคะ เพื่อนๆเข้าได้ทุกเมนูเลยนะคะ น่าจะเป็นจอ Android นะคะ มีระบบนำทางให้ด้วยทุกคนนะคะ ใช้งานง่ายๆสะดวกสบายนะคะ นี่ แอร์นะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะ และคันนี้พลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะ เปลี่ยนปุ๊บก็จะทีมช่างก็จะห้อยตรงนี้ไว้ให้นะคะ นี่คันนี้เป็นรถปี 16 วิ่งไปแสนนิดๆถือว่าปกตินะทุกคนนะคะ คันนี้จะได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพลอยซูมเอาให้ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ใส่ของนะคะ ทุกอย่างคืออยู่ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านมาพร้อมกับไฟกลางเก๋งด้วยนะคะ และคันนี้ค่ะจะบอกว่าเป็นรถปี 2016 นะคะ ที่ราคาพิเศษเพียง 349,000 บาทนะคะ และผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ก็สามารถพิมพ์สนใจออกมาได้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะช่วยส่งรถให้นะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ด้วยนะคะ อยู่ในแพ็กเกจ 999 บาท จบทุกอย่าง เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบให้หมดเลยนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ แบบ basic basic เพื่อนๆรับรถไปนะคะ เติมน้ำมันขับได้เลยนะคะ อีกหนึ่งคันสวยๆนะคะ ถ้าอยากได้แล้วนะคะ 999 บาทคือจบทุกอย่างค่ะนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะ City 1.5S นะคะ รถปี 2016 ค่ะผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ